สวัสดีครับ Hippo Audio Outlet จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้ก็จะพามาดูตู้ลำโพงซีรีส์น่าจะเป็นตัวเล็กสุดของซีรีส์ JBL PartyBox นะก็จะเป็น JBL PartyBox On The Go นะครับตัวนี้ ก็คือคลิปที่แล้วเรารีวิว JBL PartyBox พันไปแล้ว สามหนึ่งศูนย์ ไปแล้วแล้วก็ หนึ่งหนึ่งศูนย์ ไปแล้วตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดู JBL PartyBox On The Go กันครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวหน้าตาเขาก่อนเลยนะ ตัว JBL PartyBox On The Go นะครับจะเป็นตัวที่เขาเหมาะกับการสะพายไปได้ทุกที่ ก็คือเขาจะมีสายมาให้นะครับ แล้วก็ตัวค่อนข้างเล็กน้ำหนักเบาแหละพกพาสะดวกสะพายข้างไป แล้วก็ที่สำคัญเด่นๆเลยก็คือมีไมค์ให้สองตัว ตัวหน้าตาเขาก็จะเป็นตัวตามสไตล์ของ Party Box เนาะเขาก็จะเป็นต้องมี อาร์ จี บี อ่ะซีรีส์นี้ ก็จะเป็นตัวที่อยู่ตรงกลาง ตัวนี้น่าจะเป็นลำโพง ถ้าผมจำไม่ผิดเป็นลำโพงขนาด ห้าจุดสองห้า นิ้วนะครับหนึ่งดอก แล้วก็จะมีตัวลำโพง เสียงแหลม เสียงแหลมเป็น หนึ่งจุดเจ็ดห้า นิ้ว และสองดอกนะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะมีโลโก้ JBL เขาก็จะมีเนี่ยนะครับ ที่จับให้สองฝั่งแบบนี้ โอเค แล้วดันแล้วก็จะมีสายสะพาย ที่จริงสะพายให้ดูเลยปะ ได้ได้ได้สะพายสะพายสะพาย
เอ่อ อ่าเป็นเจ็ดหนึ่งศูนย์แล้วก็มีหนึ่งหนึ่งศูนย์
ได้ก่อนก็ได้ เอาเขาเลย ให้ไม่ให้พี่ปองเข้าเลย ปกติเลย ปกติเลย เขารีวิวเร็วอยู่แล้ว โอเค ตัวนี้ก็ JBL PartyBox On The Go นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เวลาสะพาย แล้วก็มีไมค์ให้สองตัว อ่ะ ทางโน้นพี่พองกำลังขายตู้อยู่แล้ว เห็นไหม ระหว่างเราถ่ายปุ๊บ เราก็ขายไปในตัวเลย เขาจะลองตู้ เขาจะลองตู้ ที่จริงเรารีวิวตู้นี้มันง่ายตรงมา แล้วข้ามมาฝั่งนี้ โอเคนะครับ เนี่ยก็อย่างที่เห็น อันนี้ผมสะพายแล้วผมเดินไปเลยนะ ง่าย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 จริงๆ ตัวนี้ไม่มีแอปควบคุมนะครับ แต่ว่าคือควบคุมผ่านตรงนี้ได้เลย สมมติว่า ที่จริงถ้าเราเกิดว่าเราไม่พายแบบนี้ ถ้ามันไม่ปวดคอเกินไป แบบเนี้ย ปรับสายขึ้นอีกนึง อยู่ อย่างเท่ ตัวนี้ก็เป็นไม้ไม้ลอยสองตัว
ลอยได้ไหมครับ
อยากลอยอยู่แล้ว
ลอยได้ไหมครับ
นะครับนะครับผู้เชี่ยวชาญเรานะครับ
กำลังลอง JBL เหมือนกันครับแจกของลูกค้าครับผมว้าวเดี๋ยวลองเกมต่อเลย
โอเค เดี๋ยวเรามาดูตรงหน้าตาตรงนี้เนาะ ด้านหลังตรงนี้นะครับเขาก็จะเป็นนวม นุ่มนะเวลาสะพายมันก็จะได้ไม่แน่นี้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นจุกยางซีลน่าจะเป็นซีลกันน้ำ โอ้โห หนัก วางไมค์ก่อน อ้าว ที่จริงเราวางวางวางไว้ตรงนี้รีวิวก่อนเลยได้ไหม ง่ายกว่าเยอะเลยมา นี่ก็มาดูตรงนี้ใกล้ๆนะครับ ตัวด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับเสียบไฟชาร์จนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี ไม่แน่ใจว่าเป็น ยู เอส บี เปิดเพลงได้ไหมเดี๋ยวหาข้อมูลให้อีกที แต่น่าจะชาร์จแบตมือถือได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นช่อง aux สำหรับเสียบ เล่นเพลงจากโน้ตบุ๊กหรือจากมือถือได้เป็นช่องหัว สามจุดห้า นะ เวลาเราไม่ได้ใช้เราก็ปิดไว้นะครับ ก็เหมือนเดิมตัว JBL PartyBox On The Go เขากันน้ำระดับ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ ก็คือการกระเซ็นกันละอองฝน แต่ก็ไม่แนะนำเอาไปจุ่มน้ำนะครับ โอเค ตัวด้านบนตรงนี้นะครับ ตัวแผงที่เห็นอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เขาสามารถวาง iPad หรือวางมือถือได้นะ แล้วตอนวาง โอ้นั่น ทีนี้เริ่มจากฝั่งซ้ายครับ ตัวนี้ Bass Boost นะ เป็นปุ่มที่เราเห็นอยู่ใน JBL PartyBox ทุกตัวทุกรุ่นในซีรีส์นี้ ก็จะมีปุ่ม Bass Boost มาข้อสองระดับเหมือนเดิม ก็จะมีแบบถ้าปิดเลยก็จะเป็นปิดไฟแบบนี้ ถ้าเป็นระดับที่หนึ่งก็จะเป็นแบบ Deep นะครับ เป็นเบสลูกลึก อันที่สองเป็นแบบ Punchy ก็คือเป็นลูกกระแทก แล้วแต่ความชอบค่อยลองปรับดูอีกที แล้วตรงนี้ก็จะเป็นช่องเสียบไมค์เพิ่ม จะเสียบไมค์ลอยไมค์สายเพิ่มก็ได้ ถ้าเสียบไมค์ลอยเพิ่มอีกก็จะเป็นไมค์ลอยคู่ แล้วก็มีแนะนำหรือจะใช้ของ JBL เลยก็ได้นะครับ แล้วก็มีปุ่ม gain ด้านล่าง ถ้าไม่ใช้ก็ปิดจุกดีๆนะ เหมือนกันน้ำ ทีนี้ก็ปุ่มเพิ่มเสียง ลดเสียงตรงนี้ เพิ่มเสียงตรงนี้ตามสัญลักษณ์เลยบวกลบ แล้วก็ปุ่มเล่นเพลง แล้วก็กดสองครั้งเป็นเพลงถัดไป กดสามครั้งเล่นเพลงก่อนหน้านะครับ ปุ่มนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น volume ของไมค์เวลาเราจะใช้ไมค์แล้วก็ค่อยเพิ่ม อันนี้ผมเปิดไมค์ไว้แล้วนะ เช็คเช็คทดสอบทดสอบ อันนี้ผมปรับ อี คิว ไว้ตรงกลางนะครับ แล้วก็เปิดเปิด Echo สุดเลย เช็คเช็คเช็ค สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทดสอบหนึ่ง สอง สาม สี่ เช็ค เช็ค อันนี้ก็ปิด Echo นะครับ ก็มีเอฟเฟกต์ Echo มาให้เล่นด้วย จะปิดไมค์พอละ ไอ้ที่เราเห็นเมื่อกี้ก็ตรงนี้ปุ่มเพิ่มลดเสียงไมค์ก็คือตรงนี้นะครับศูนย์ถึงสิบ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม Effect Echo ปุ่ม เสียหาย ตรงนี้ก็เป็นปุ่มเพิ่มเสียงเสียงแหลมของไมค์เสียงเบสของไมค์นะครับ เป็นเหมือนปุ่ม อี คิว แหละสองตรงนี้เสียงแหลมกับเสียงเบส เพื่ออยากให้หนาขึ้นก็ตรงนี้ อยากให้เสียงแหลมซิบๆขึ้นก็ตรงนี้นะครับ แล้วนี้ก็เป็น volume เพิ่มเสียงกีตาร์ เสียงกีตาร์ก็คือตรงช่องตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเราเผื่อเราได้เสียบกีตาร์เพิ่มก็เสียบตรงนี้ได้ แล้วก็มีตรงที่ปรับ gain ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าไม่ใช้ก็อย่างที่บอกว่าต้องปิดให้สนิทนะ เพื่อกันน้ำเข้าไปด้วย แล้วตรงนี้ก็เป็นปุ่มบลูทูธ ถ้าเกิดว่าได้ใช้บลูทูธก็ค่อยกด สมมติว่าเปิดเครื่องเปิดครั้งหนึ่งรอเขาเปิดเครื่องสักพัก แล้วค่อยกดบลูทูธ ตรงนี้ก็จะเป็นการ pairing บลูทูธนะครับ ส่วนตรงนี้ที่เป็นสถานะไฟตรงนี้คือสถานะแบตเตอรี่ ตรงนี้คือเลือกไฟ อันนี้ปิด เปิด เราค่อยลองปรับดูอีกทีว่าเราชอบแบบไหน ตอนนี้เขาลองเบสกันอยู่ฝั่งนู้น ไอที่ฟังเสียงเมื่อกี้ถ้าอยากลองฟังค่อยคอมเมนต์บอกนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราพาไปลองเบสตัวโน้น คือลูกค้าลอง JBL PartyBox หนึ่งหนึ่งศูนย์ กับตู้เบสของ JBL ที่เป็นตัวเหมือนคาราโอเกะ อย่างนี้เลยว้าว เดี๋ยวถ้าลูกค้าสนใจเดี๋ยวผมพาไปรีวิวตัวนู้นอีกทีแต่ตอนนี้เรามาสนใจตัวนี้เราก่อนนอกเรื่องไปไกลละ มาอย่างที่เห็นนะครับ จะบอกว่านี่ก็จะมีจุกยางรองด้านล่างนะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายเดี๋ยวนะจะไม่ต้องยกมา ฝั่งซ้ายเป็น JBL อย่างนี้ก็สกรีนก็ไม่มีอะไรนะก็เหมือนกันเลยทั้งสองฝั่งแล้วก็มีหูจับให้สองข้างด้านหลังก็เป็นน่วมน่าจะเห็นไปแล้ว แล้วก็มีสายสะพายให้เวลาเรา ตัวไม้เราก็สามารถเสียบตรงนี้ได้ โอ้เสียบ เรียบร้อยแล้วก็อีกตัวมีไมค์ให้สองตัวเนี่ยก็ร้องคาราโอเกะได้ชิวๆเลยครับเชื่อมบลูทูธเข้าแอปคาราโอเกะหรือว่าจะเปิดคาราโอเกะจาก YouTube หรือว่าโน้ตบุ๊กแล้วก็เชื่อมต่อกับตัวนี้ แล้วก็ร้องเพลงได้เลย เมื่อกี้อย่างที่ผมลองให้ฟังไว้ก็ได้ยินเสียงไมค์กันไปแล้วเนาะทีนี้เดี๋ยว เรารอเขาลอง ลองเสียงเบสกับลูกค้าสักครู่แล้วผมจะมาลองเสียงตัวนี้ให้ฟังกันอีกทีครับ
อันนี้ตัวตัวนี้ลูกค้านะครับก็คือมี JBL ตู้ sub อยู่แล้วนะครับ ก็คือมีตัว เสียงกลางนะก็คือตอนนี้ลูกค้าไปลิงก์กันนะมันเบานะครับ มันเบาก็คือลูกค้ามาซื้อ mix เพิ่มเพื่อ boost นะครับ boost เสียงช่วยนะครับ ก็โอเคแล้วครับผมผ่านแล้วนะครับ ก็รอลูกค้ามาเลยครับผม
เอาลำโพงมาเสียบพร้อมนี่
เนี่ยครับผม
เราจาก
อันนี้
โอเค เมื่อกี้เราลืมบอกกันไปนะครับว่าตัวนี้สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องถึง หก ชั่วโมงนะ ใช้เวลาชาร์จประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงก็เต็มแล้วก็ใช้ได้งานได้ยาวถึง หก ชั่วโมงก็กำลังขับอยู่ที่ หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ อาร์ เอ็ม เอส นะตัวนี้ ส่วนน้ำหนักถ้าเกิดว่ากลัวว่ามันหนักไปหรือเปล่า อันนี้ดูจากไซส์ผมนะผมคนตัวใหญ่ตู้ลำโพงก็เลยดูเล็ก แต่จริงๆตู้มันก็ระดับหนึ่งนะครับ ถ้า เราแบบเป็นคนทั่วไป มายกแล้วค่อยปรับสายที แต่น้ำหนักของตัวตู้เนี่ย จากที่ถ้าจำไม่ผิดก็จะ เจ็ดจุดห้า กิโลกรัมนะครับ แต่สมมติว่าเวลาเราไป อย่างเช่นว่าเอ่ออาจจะมีงานอีเวนท์ที่ต้องไปอยู่ที่ตลาดเป็นงานบูธหรือว่าพ่อค้าแม่ค้า เอาเสียงตัวเนี้ย แล้วก็ไมค์ลอยสองตัว ก็เอาไปวางแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ ดู เท่มากเลย ถ้าถ้าเกิดว่าไมค์สองตัวไม่พอก็ซื้อไมค์ลอย อีกชุดหนึ่งที่เป็นแบบไมค์คู่นะ เสียบเข้าตรงนี้ ก็เป็นไมค์ลอยสี่ตัว ตีกันตายพอดียับอ่ะ สองตัวก็ร้อง โอเค เดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงตัว JBL PartyBox On The Go ครับ
เบสมาที่สองครับ
เดี๋ยวเราจุดไหนก็ได้
Don't stand, don't say, don't look back, she anticipates.
อะไรดีนะ
No chance if you become prey. Two stars in the darkest night, her crystal eyes fascinate. Her movements, she feels your heartbeat and animal fear. Her beauty is unreal, just beat feet out of here.
ได้ได้ เป็นไงบ้างครับพี่บอง ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับตัวเสียงของ JBL PartyBox On The Go นะ เราจะกลับไปที่เดิมเลยไหมโอเคแล้วพายกลับไปที่เดิม อันนี้เปิดคอคอไป ก็เป็นประมาณนี้เดี๋ยวลองเปิดไมค์ด้วยเลย ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คนี่เป็นไงเปิดเพลงไปด้วยแล้วก็เปิดไมค์ไปด้วย เดี๋ยวกลับมาวางที่เดิมเลย ตัวที่เก็บไมค์เขาก็เป็นแบบสายรัดนะ ดูใกล้ๆไหม กล้องกล้องขยับมาใกล้ๆก็ได้ จะเป็นสายรัดแบบนี้นะครับ Party Box แล้วก็เอาไมค์เก็บตรงนี้ได้ ผมลองแล้ว เมื่อกี้ผม ทั้งกระโดดไม่ไมค์ไม่มีหลุด มาเดี๋ยวเรากดหยุดเพลงก่อนเลย โอเคครับ ได้ลองฟังเสียงกันไปแล้วเป็นยังไงบ้าง ถ้าลูกค้าสนใจตัวนี้นะ JBL PartyBox On The Go ตัวนี้จะเป็นตัวซีรีส์ที่จะบอกพิเศษหน่อยก็ได้ เป็นตัวเล็กสุด และมีไมค์ลอยมาให้นะครับสำหรับซีรีส์ตัวอื่นของ JBL PartyBox จะไม่มีไมค์ลอยมาให้ ตัวนี้ไม่แน่ไม่แน่ใจว่าขายอยู่เท่าไหร่ แต่ลูกค้าสามารถดูในเว็บไซต์ของ Hippo Audio ได้เลยนะครับ หรือว่าจะทักเข้าเพจ Hippo เลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวแอดมินเขาจะเป็นคนส่งลิงก์ให้ โอเค ถ้าเกิดว่าลูกค้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ